สวัสดีครับ เอกเตาจีนอั้งโล่นะครับ ช่วงนี้งานก็จะล้นๆนิดนึง นะครับ รีบเคลียร์นิดนึงนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ เราก็มีนัดกับลูกค้าพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าครัวพี่ต้องการ เตาจีนที่เป็นตัวจริงเพื่อที่จะไปวัดทำครัวนะครับ เรานัดไว้ก่อนสิ้นเดือนนะครับ ก็จะเจอกันวันอาทิตย์นี้นะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ พุทธมณฑลสายหนึ่งกรุงเทพนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้นะครับเป็นหินอ่อนขัดมัน 3 หัวเตาถ่านฟืนและแก๊สนะครับผมหินอ่อนเรานะครับ เน้นคุณภาพเน้นงานสวย นะครับ เน้นงานคลาสสิกนะครับ เน้นงานดีเลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็เหลือติดตั้งหัวแก๊สนะครับพรุ่งนี้เราติดตั้งหัวแก๊สแล้วก็จะเตรียมขึ้นรถนำส่งวันอาทิตย์นะครับ คาดว่าถึงก็ประมาณเที่ยงนิดๆนะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบชุดนี้ราคานะครับ 24,000 บาท รวมติดตั้งแก๊สและอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ยกเว้นถังนะครับสำหรับลูกค้านะครับหรือ FC ทั้ง FC นะครับที่ชื่นชอบผลงานเอกก็เข้าชมใน Facebook นะครับเตาจีนเว้นวรรคอั้งโล่มีวงเล็บเอกวิริยวันด้วยนะครับ หรือเพจคลาสสิกอั้งโล่นะครับเขียนติดกันนะครับหรือ Member at Line 0823459597 นะครับ Member at Line ทักมาถาม รายละเอียดได้นะครับผมสำหรับท่านที่ครัวยังไม่เสร็จหรืออะไรยังไงนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ หรือสั่งจองไว้ก่อนนะครับได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอกขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ